วันนี้อยู่ที่ตลาดไทยนะคะ เราจะมาดูธุรกิจที่เปิดเป็นร้านนวด ทีนี้เนี่ยช่วงเวลาที่จะดีที่สุดในการตรวจฮวงจุ้ยก็คือช่วงเวลานี้แหละ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นแบบตึก original คือต้นแบบต้นฉบับมาแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะออกแบบตกแต่งภายในอะไรก็แล้ว แต่คุณควรจะตรวจฮวงจุ้ยก่อน เพื่อให้มาดามมาแนะนำว่าอะไรควรจะอยู่ตำแหน่งไหน ห้องไหนควรจะอยู่ตรงไหน ดีกว่าที่คุณทำผิดแล้วบางอย่างมันแก้ไม่ได้นะคะ ธุรกิจนี้นะคะเป็นทางทิศตะวันตก ตรงเป๊ะ ธุรกิจทำช่วงบ่ายดีนะคะ เป็นทิศแห่งอำนาจและบารมี เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะเขาแล้วเพราะเขาเป็นหมอนะคะ ธุรกิจนี้นะคะ ด่านแรกคือประตูเป็นบานผลักเข้านะคะ แล้วตรงนี้เนี่ย ถือว่าเป็นธรณีเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำธรณีเพิ่ม พอเข้ามาถึงปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ ถ้าลูกสาวยืน ถ้าลูกเขยให้ยืนตรงนี้ ถ้าลูกสาวให้ยืนมุมนี้ ถ้ามี แคชเชียร์คิดเงิน ให้เขาคิดตรงนี้ หรือหันหน้ามาตรงนี้ก็ได้ แต่แนะนำว่าตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์แล้วให้เดินผ่านเข้ามาตรงนี้ ดีกว่า ผู้หญิงยืนนี่นะคะ ผู้ชายยืนตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็มองไปข้างนอก เสร็จปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งพักของคนที่จะเข้ามารักษา ตรงนี้อาจจะเป็นพวก coffee break เป็นพวกน้ำพวกอะไรก็แล้วแต่ เป็น magazine เป็นหนังสืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ติดใบ cer ใบประกาศติดสองฝั่ง ติดใบประกาศไปเลยนะคะ ว่าได้รับเกียรติบัตรอะไรอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีพระแนะนำอยู่ด้านหลัง แล้วก็หันไปหน้าบ้าน